สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับ Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ ในลัทธิเต่าเนี่ยค่ะพี่หนุ่มคะ
ครับ
จะมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งที่กลมๆ
อืม ครับ
แบ่งซีกเป็นขาวเป็นดำ
ครับ
พี่หนุ่มเคยเห็นไหมคะ
เคยเห็นครับ
เรียกว่า
หยินกับหยางครับ
อ่าแล้วพี่หนุ่มเห็นแล้วพี่หนุ่มนั้นเกิดความรู้สึกอย่างไรคะ
อ่า ก็เกิดความรู้สึกว่าในความสมบูรณ์หรือว่าสมดุลนั่นนะฮะ
อืม
มันจะต้องมีมีขาวแล้วก็มีดำ
ใช่ค่ะ
คือไม่มีอะไรสมบูรณ์ที่สุดนะครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับครูโอ้โหครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วในสีขาวก็จะมีจุดดำ
ใช่ครับ
ในสีดำก็จะมีจุดขาว
ครับ
วันนี้เราจะเรียนสัญลักษณ์หยินหยางค่ะ
ครับ
Here is the bad. Here is the good. Here is the bad in the good. Here is the good in the bad. Here is life.
ครับ
อ่ะ ทีนี้หนุ่มมาแปลภาษาไทยให้น้องๆและท่านผู้ชมทางบ้านฟังกันค่ะ
จะได้เหรอครับครู
ได้สิคะ
ลองดูนะครับ
ลองดูเลยค่ะ
ครับ
ลองดูภาพประกอบเลยนะคะ
ครับ
Here is the bad.
นี่คือสิ่งที่ไม่ดี
ค่ะ Here is the good.
นี่คือสิ่งที่ดี
Here is the bad in the good.
นี่คือสิ่งที่ไม่ดีในความดี
Here is the good in the bad.
นี่คือสิ่งที่ดีในความไม่ดี
And here is life.
และนี่แหละคือชีวิต
ค่ะ พี่หนุ่มคะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าคุณครูเดินมาเห็นพี่หนุ่มกำลังทำอะไรสักอย่าง
ครับ
พูดอะไรสักอย่างที่ไม่สุภาพ
ครับ
คุณครูกลับไปพูดต่อว่าพี่หนุ่มพูดจาไม่สุภาพ ไม่น่ารักเลย อันนี้ไม่ถูกค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราไม่เห็นพี่หนุ่มทั้งหมดทั้งมวล
อ๋อครับ
เราหยิบดูแค่จุดเล็กๆและจุดเล็กๆความพร่องนั้นก็คือความสมบูรณ์แบบในตัวคนค่ะ
ครับ ครับ
ดอกไม้ที่งามพร้อมไม่มีรอยตำหนิคือดอกไม้พลาสติกค่ะ ไม่ใช่ดอกไม้จริงค่ะพี่หนุ่ม
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความสมบูรณ์อาจจะมีอะไรที่บกพร่องชนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้มองข้อดีของเขาบ้าง
ใช่ค่ะ
อย่ามองแต่ข้อที่ไม่ดีของเขาเพียงแค่นิดเดียว
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ดีจริงๆ ไม่ดีมาแสนนาน
ครับ
ก็ลองมองค่ะว่าจะมีจุดหนึ่งเป็นจุดที่ดีของเขา
ครับ
และมั่นใจว่าจุดดีของเขานั้นสามารถพัฒนาได้ค่ะ
ครับ กลับมาพบกับ Happy English by KruSomsri ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by KruSomsri ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ